ครับ สำหรับหลักสูตร Convincing หรือจิตวิทยาการโน้มน้าวและวาทศิลป์ในการจูงใจ หลักสูตรนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2 part สำคัญ คือในเรื่องของการใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าว โดยหลักการแล้วก็คือเราจะมีการวิเคราะห์ type หรือวิเคราะห์ลักษณะของผู้ที่เราสนทนาด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรือแม้แต่ลูกน้องเราทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อใช้ในเรื่องของการโน้มน้าวจูงใจได้อย่างเหมาะสมกับ type การรับรู้ของบุคคลเหล่านั้น ส่วนในอีก part หนึ่ง ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้วาทศิลป์ในการจูงใจ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น part ในเรื่องของการใช้คำพูดนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะสามารถจูงใจคนที่มีความคิดต่าง หรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา ให้มีความคิดเห็นสอดคล้อง หรือเดินไปในทิศทางเดียวกับเราได้อย่างไรนั้นเนี่ยเมื่อสอง part นี้มารวมกันนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะใช้หลักการต่างๆเนี่ยในการโน้มน้าวจูงใจคนรอบข้าง นะครับ ให้เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการได้นะฮะทั้งนี้เนี่ยเพื่อผลประโยชน์สูงสุดขององค์กรเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโน้มน้าวทางด้านเป้าหมายขององค์กร โน้มน้าวในเรื่องของการตั้งเป้าตั้งยอดต่างๆนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เรียนจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้อย่างไร ให้เหมาะสมกับองค์กรตนเองต่อไปครับ